สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้พอลล่าจะมาแกงเห็ด ผักรวมนะคะอันนี้น้ำใบยะนางนะเพื่อนดำนะคะอันนี้ import มาจากเมืองไทยนะคะเป็นขวดพอลล่าผสมน้ำดำมากเข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนนะคะตอนนี้น้ำก็เดือดนะคะพอลล่าก็จะใส่มีข้าวโพดอ่อนนะเพื่อนนะคะมีข้าวโพดอ่อนนะแกงรวมนะคะผักรวมแบบอิสานบ้านเราบ้านๆนะเพื่อนนะไม่ใส่ไก่ไม่ใส่ปลานะคะอยากกินผักนะคะ เมนูอาหารนะมังสวิรัติวันนี้นะคะข้าวโพดแล้วก็จะมีบวบนะคะเพื่อนนะคะบวบหลังบ้านนี่แหละค่ะนะคะบวบนะบวบอ่อนๆหลังบ้านค่ะนะคะ หนึ่งอย่างสองอย่างบวบเนาะมีกี่อย่างนี่จะนับให้ดู <laughs> มีบวบแล้วก็มีฟักทองนะคะสามอย่างเลยฟักทองนะคะ แกงรวมมิตรนะคะ <laughs> นึกอยากแบบนี้นะเพื่อนนะ ซดน้ำร้อนๆเป็นตามีแหงใช่ไหมคะ ฟักทองนะคะก็มีเห็ดนางรมนะคะเห็ดนางรมนะคะก็มีเห็ดถ้วยใหญ่นะคะอันนี้เห็ดถ้วยค่ะครึ่งใหญ่มากนะคะนี่ค่ะแกงเห็ดนะคะรวมมิตรนะคะเพื่อนนะคะ มันจะเต็มหม้ออีกแล้ว นี่ค่ะน้ำข้าวเบือนะคะ ต้องใส่น้ำข้าวเบือถึงจะอร่อยนะคะ เครื่องแกง ข้าวเบือคือข้าวเหนียวแช่นั่นแหละค่ะนะคะแล้วก็มาตำนะคะ ใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียมนะคะ ของคุณไม้พี่ลมพรไม่ได้โฆษณาให้นะคะแต่มันอร่อยจริงค่ะนะคะ2ช้อนใหญ่เลยนะคะ2จอง <laughs> จองหรือช้อนนะคะพอลล่าก็มีมะพริกหลอนะเพื่อนส่วนหลังบ้านนะคะพริกสดนะคะใส่เลยค่ะนะคะ ในเผ็ดก็จะกินกับนะคะใส่พริกหลอลงไปนะคะ ลูกโดดนั่นแหละค่ะบ้านเราเรียกลูกโดดเนาะ <laughs> ลูกโดดค่ะลูกโดดนะโอ้ยกลิ่นปลาร้าออกหอมมากเลยค่ะเพื่อนค่ะ แกงแบบอิสานแบบลาวๆบ้านเราเนาะนะเพื่อน อยู่บ้านนอก สมัยเรากินแบบนี้นะคะชอบนะคะเพราะเราชอบแกงเห็ดแกงผักนะคะเพื่อน ไม่เน้นไก่เน้นปลาเท่าไหร่ถ้าแกงแบบนี้นะคะก็กินแบบผักๆนี่แหละนะเพื่อน ปิดฝาให้ สุกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเขามาชิมรส ตอนนี้แกงพอลล่าก็สุกชิมรสอร่อยเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะเพื่อนวันนี้พอลล่าจะทานโชว์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนวันนี้มากินเมนูบ้านๆอีสานบ้านเรานะคะ เมนูบ้านๆ <laughs> แกงเห็ดรวม แกงผักรวมนั่นแหละค่ะเพื่อนใส่สารพัดกับน้ำใบยะนางเนาะข้าวเบือข้าวเหนียวจ้ำแจ่วโอ้ย ลูกโดดนะคะหอมหอมหอมมากเลยหอมกลิ่นยะนางและกลิ่นปลาร้านะเพื่อนอันนี้เหมือนกับ <laughs> ไม่มีเนื้อสัตว์ในน้ำปลาร้ากับน้ำปลานะคะ เพื่อนนะคะ ก็เหมือนกับไม่เจนะคะ อาจจะเป็นมังสวิรัติหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะนะคะ วันนี้ก็กินแบบนะคะ ก่อนกินก็วันนี้อากาศร้อนนะเพื่อนขอกินน้ำชาเย็นๆเนาะ น้ำชาเย็นๆชื่นใจหน่อยนะคะติดตัดนะคะ ไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็เย็นมากเลยค่ะ กินข้าวแลงกินข้าวแลงค่ะวันนี้ <laughs> กินหนักหน่อยวันนี้กินหนักจัดหนักหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ ขอจ้ำข้าวเหนียว <laughs> วันนี้กินข้าวเหนียวตอนเย็นนะคะ วันนี้ปกติกินกลางวันนะคะ แต่วันนี้นึกเมนูนึกอยากกับเพื่อนนะ แต่อากาศก็ร้อนนะ แต่ก็อยากกินของร้อนแต่ไม่เป็นไรค่ะเปิดแอร์เย็นๆกินด้วยนะคะ ขอซดน้ำหน่อยค่ะ นัวนัว นัวน้ำปลาร้า <laughs> ใส่ข้าวเบือก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนนะคะข้าวเบือก็มันนัว กลมกล่อมนะคะ จิ้มหน่อยค่ะ ขอใช้มือนะคะเพื่อน ข้าวโพดอ่อนๆนะคะ ไม่ใส่หน่อไม้วันนี้ <laughs> ลูกโดดนะคะลูกโดด <laughs> ไม่เผ็ดหรอกเพื่อนเป็นพริกหวาน ร้อน พอล่าอยากแกงหลายวันแล้วแหละ <coughs> นึกอยากไม่ได้แกงนานเลยเนาะแกงตั้งแต่หน้าหนาวนู่นแกงเห็ดสี่อย่างของพอล่านะ นี่พอดีไม่ได้ไปสปริงเวลเนาะมันก็ไม่ได้มีเห็ดเยอะอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมีแค่สองอย่าง บวบก็หวานฟักทองก็มันโอ๊ยอร่อย <laughs> กินไม่หมดหรอกเพื่อนหม้อเบลเลอร์ขนาดนี้ ฟักทองค่ะ ฟักทองชนิดนี้ยาวๆเนี่ยมัน พอล่าไม่ค่อยมีเรื่องเล่านะเพื่อน <laughs> ไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่ <laughs> มีคนถามแต่ไม่ค่อยเอามาใส่ใจ ไม่ค่อยเอามาเล่าเท่าไหร่ ผ่านแล้วก็ผ่านไป <laughs> เพราะล่ารู้นะ ทำกระแสหรือว่า เรื่องคนอยากรู้อยากเห็นนะคะ เรื่องส่วนตัวมันจะดังนะคะเพื่อน คนอยากเห็นเนาะทำอะไรที่แบบเวอร์ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่พอล่าไม่อยากทำเนาะ <laughs> ทำอะไรแบบนี้นะคะ ดังหรือไม่ดังก็ทำใจสนุกสนุกแบบนี้แหละค่ะนะคะ มีคนดู วันละ40-50ก็พอแล้วค่ะ <laughs> เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆดูรู้จักกันก็ขอบคุณนะเพื่อน <laughs> เรื่องกินเหมือนกันนะที่เขาทำดังๆเผ็ดพะล่าก็ไม่กินดิบพะล่าก็ไม่กินอย่างเงี้ยเนาะจะไปทำเหมือนให้ดังๆเหมือนกินโชว์อย่างนั้นก็ไม่ได้อะเพราะเราไม่ได้เป็นคนกินแบบเนาะ <laughs> เป็นคนกินแบบนี้ค่ะ อาหารแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันนะเพื่อนก็กินไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็กินแบบ อันนี้ก็ไม่รู้อีสาน100%หรือเปล่าน่าจะ100%แล้ว สมัยพระอยู่กรุงเทพเนาะแกงเห็ดสี่อย่างเขากำลังฮิตดังๆสมัยก่อนก็กินกันทุกวันอ่ะแกงเห็ดนะ อร่อย เวลาพระกลับพัทยาเนาะ เขาจะมีขายตามรถเข็นไปกินอาหารร้านอาหารมายังซื้อแกงเห็ดข้างทางมากินไว้ที่บ้านอีกนะพอล่าน่ะ เวลาพอล่าไปซื้อตามรถเข็นนะเขาก็จะ ใส่เห็ดน้อยเนาะ พอล่าก็ถามว่าใส่เห็ดหมดถุงมันเท่าไหร่ <laughs> อยากได้เห็ดทั้งหมด <laughs> เหมาเลยอะไรเงี้ยค่ะจะได้เห็ดเยอะๆเนาะเห็ดฟางอะไรเงี้ยค่ะ แม่ค้าก็จะบอกว่าเห็ดฟางมันแพง ใส่ให้ได้เยอะไม่เยอะ ไม่เป็นไรขอเหมาอยากกิน <laughs> เพราะชอบเห็ดฟางนะ เป็นชีวิตจิตใจเลยเห็ดฟางพวกเห็ดดินอะไรเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ยกเว้นเห็ดปวกเนาะเห็ดโคลนอะนะ กับเห็ดเมืองนอกเห็ดถ้วยแหละค่ะ ที่กินนะคะ เห็ดหอมเนาะ แต่เห็ดดินเห็ดผึ้งเห็ดอะไรพล่าไม่ค่อยถนัด <laughs> ครั้งหนึ่งนอนโรงแรม พัทยาเนาะโรงแรม5 ดาวเนาะ ก็เห็นแกงเห็ดนะเข็นรถเข็นมาพอล่าก็อดไม่ได้ก็ซื้อนะคะ ซื้อใส่หลายชั้นมากเลยนะคะขึ้นลิฟต์ยังถูกกลิ่นเลยค่ะอยู่ในลิฟต์นะคะถูกกลิ่นเลยพอล่าก็แอบไปกินอยู่ระเบียง <laughs> ระเบียงห้องนะ <laughs> อยากอ่ะคือความอยากเพื่อนขนาดกินข้าวอิ่มเลยนะถูกพวกเนี่ยเห็นแกงเนี่ยพอล่าซื้อเลยค่ะอยากค่ะชอบนะคะ อร่อยอิ่มเลยเพื่อน เย็นกินได้ไม่เยอะเท่านี้แหละค่ะนะคะหมดไปค่อนหนึ่ง <laughs> แต่อร่อยมากค่ะหอมเก็บไว้กินพรุ่งนี้ค่ะนะคะอร่อยค่ะไม่ทิ้งค่ะ <laughs> นานๆจะได้แกงนะคะ ก็ขอทานผลไม้หน่อยเนาะนะคะเพื่อนอันนี้ลูกพีชเนาะ ลูกพีชเนี่ยอร่อยนะคะต้องไม่สุกมากนะกำลังสุกกำลังดีไม่ต้องเละค่ะ ห่ามนะคะเหมือนคนที่กินทุเรียนชอบกรอบนอกนุ่มในอะเนาะประมาณนั้นนะคะนี่เหมือนกันค่ะกรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อน ถ้าบีออกมาเป็นแบบนี้แล้วมันจะอร่อยค่ะ เพราะเราชอบมากเลย <coughs> ไม่ติดเม็ดเลยไหมแกะออกสบายสบาย อันนี้จะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะคะ อาหารเย็นวันนี้ก็อิ่มอร่อยเรียบร้อยค่ะเพื่อน ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามชมพระราชเสมอมา ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ บ๊ายบาย